พระมหาอุปราชจ้วงฟันด้วยพระแสงของดาว สมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้า เบี่ยงพระมาลารับมิได้ต้องพระองค์ เจ้าพระยาชัยยานุภาพสะบัดลงได้ล่างแบกถนัด พลายพระตะโกเพลี่ยงเบนพายจะหนี สมเด็จพระนเรศวรเจ้าได้ทีจ้วงฟันด้วยพระแสงผลพาย ต้องพระอังสาเบื้องขวาพระมหาอุปราชาขา ตลอดลงมาจนประกิมุราประเทศ ขาดสะพายแล่ง ซบลงบนคอช้าง สิ้นชีพสังเวยชีวา สู่ฟ้าสวงสวรรคาลัย ด้วยบุญญาธิการในสมเด็จพระนเรศวร